หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยเร็ว มามาสิ เอาสิ โอ้ใช้แรงใช้แรง เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือแค่ตรงส่วนหัวนะลูก เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทนหน่อยทนหน่อย ทนปั๊บทนปั๊บอืมอืมอืม ทนปั๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เงยหัวขึ้นดิ น้ำยังไม่เข้าจมูกเออเงยหัวขึ้น อ๋ออ๋อไม่ไหว มาหัวมามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้ว น้ำท่อแตก เงยหน้าขึ้นลูก ไม่ดื้อ เดี๋ยวเงยหน้าขึ้น เออ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้วมันก่อน เงยหัวขึ้น <laughs> จะดื้อตรงหัวตรงหัวนี่แหละครับ ไม่ยอม อืมอืม อ้าวสะบัดให้พอพอละ เสร็จเป็นตัวแล้วครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จฮะ นี่ก็ยกผ้าเช็ดตัวเก่าให้เลยครับ ยกให้วันนี้แหละ <laughs> ผ้าไปโดนแล้ว เอามั่งไม่มาแห้งๆก่อนเอาแค่แห้งก่อนลูก มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาเออมาแห้งๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออนี่แหละเก่งมากเก่งมาก เฉยๆก่อน ก็ เดินได้ไหมได้ไหมนะ เออประมาณนี้แห้งๆหน่อยแห้งๆหน่อยมันจะแห้งๆหน่อย อืมพอละ เอาไหมบอกตัวไหม พอก่อนพอก่อน ไปไปเสร็จแล้วไปกินให้ลูกๆไป ครับกับขอบคุณครับสามท่านกับห้าไลค์นะฮะครับขออนุญาตขึ้นไลค์กันนะครับ